พี่น้องเอ้ย กำลังงามเลยครับผม เดี๋ยวอิ่มคือเก่า ครับผมเก็บนะอู้ตายแท้ พี่น้องมันอยู่ข้างใน อีกกลุ่มหนึ่งพี่น้องแล้วก็ มันพอได้แกงเก็บได้แกง สวัสดีครับผมผมศักดิ์กับช่องวิถีชาวดอยครับผม แล้วเมื่อนี้ผมก็ จะพาไปเบิ่งไปเก็บเห็ดพี่น้องเนาะจะพาไปเบิ่งเห็ดหมองเก่าหมองที่เคยเก็บเห็ดโคนนะครับ มันเคยออกแบบมันจะออกซ้ำนะครับออกปีนี้มันออกสองเทือหมองหนึงนะหมองเก่ามันจะออกสองรอบนะครับออกไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องมามันขึ้นบ่ ไปเบิ่งน้ำกัน นี่ครับผมมันออกครับผม นี่ครับมือนี้มือนั้นผมเก็บอยู่นี่นะครับมือนั้นผมเก็บอยู่นี่ครับผม นี่ผมเก็บอยู่หมองนี้เนี่ยนี่ครับมองงามๆเลยครับผมนี่มันออกอยู่เทิงครับผมนี่ จะไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับผมไปเบิ่งกันครับผม นี่ครับผม ปาดพี่น้องขึ้นแล้วครับผมดี พี่ครับพี่น้องปาด นี่มันได้แกงหนึ่งพี่น้องปาดพี่น้องเอ้ย กำลังงามเลยครับผม นี่ครับ มีกลุ่มเดียวพี่น้องเนี่ยมันสมมติก็มีกลุ่มเดียวคือมันออกไปแล้วเนาะ มันนำผมเก็บอยู่นี่แหละครับผมคลิปนั่นน่ะเนาะ นี่ครับ โอเคผม มาเก็บครับผมเนาะนี่แค่นี้ได้แกงหนึงแล้วนี่คิดว่านะ <laughs> แต่ประมาณแกงหนึ่งผมคิดว่านะพี่น้อง ครับผมนี่ งามไหมได้ครับผม โอ้ยงามขนาดนี้แกงหมอเป็นไงเนี่ยอิ่มคือเดียวอิ่มคือเก่า ครับผมเก็บนะครับเนาะคลิปสั้นๆนั่นแหละมือนี้ มันคือเก่าครับผม ระเบิดดินขึ้นมาเลยครับผมเนี่ย โอ้ยังครับผม โอเคครับผม จะเก็บเห็ดนะครับแบบนี้ นี่ครับห่างมันกินพี่น้องปลูกมันกินแล้ว กินไปต้องเอาก็ได้ข้างล่างนี่พี่น้อง นี่มันเป็นเจ้าปลวกน้องเห็นบ่ ข้างล่างมันเป็นเจ้าปลวกเป็นหูข้างในครับผมนี่เป็นหูปลวก มันเป็นโบไปเลยครับผมดูให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับมันเป็นเจ้าปลวกครับผมเนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่เห็นอันนี้มันขึ้นมามองขาวๆดึงขึ้นให้เบิ่งเด้อ นี่เขากินเนี่ย นะครับมันกินมาแล้ว เนี่ย อันนี้หากเห็ดนี่บ่มาอยู่ข้างล่างเลยนะ โอเคผม อุ้ย อู้ตายแท้ พี่น้องมันอยู่ข้างล่างมันเนี่ย เอาซ้ำนี่พี่น้อง ห่างบ่เอาดอกบ่เสียบดอกไปตัดทิ้งคือเก่าครับผมเอาไปผมก็ตัดทิ้ง เนี่ยอันนี้ก็กินไปได้เพราะมันกินตอนนี้ ปวกมันกินครับผม นี่มันเป็นเจ้าปวกเต็มอยู่นะ ครับผม เอาซ้ำนี่แหละบ่แซ่บดอกฮากมัน เออ พี่น้องอันนี้ไหม โอ้ย ใหญ่ขนาดปูน ปวกมันอยู่นี่ครับผม พี่น้องดูดิ โอ้ย เนี่ยพี่น้องเอาซ้ำนี่ก็เอา นี่ครับ ได้ซ้ำนี่พี่ผม นี่ครับ โอเคครับผม ได้กองหนึ่ง ได้กลุ่มหนึ่งพี่น้อง แล้วก็มันพอได้แกง ได้แกงหนึ่งพอดีครับผม เนี่ย เบิ่งข้างล่างนะพี่น้องเด้อ มันปวกมันกินนี่บ่นี่ เห็นบ่ ปวกมันกินเนี่ย จริงๆ เราบ่ต้องขุดเอาก็ได้พี่น้อง แบบหักเอาเลยก็ได้ มื้อนี้ก็มันก็ คันได้ไปก็บ่ได้กินนะพี่น้อง อันนี้มันมีแต่เอ็น มันกินบ่ได้ดอก เห็นบ่นี่ ครับ ปวกมันกินครับผมนี่ แบบนี้เนาะ ครับผม โอเคครับผม มื้อนี้ก็หมานครับผม ก็พอได้แกงพี่น้อง ฟุกมาเจอ พอได้กินอยู่มื้อนี้ โอเคครับผม ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเนาะ ครับผม EP นี้ก็บ่ๆ พี่น้อง สั้นๆ สั้นๆ คลิปสั้นๆ นาทีเดียว ส่ำนี้ก็เป็นคลิปเนาะ โอเค พอได้แกงเนาะ ฝากติดตาม EP ต่อไปครับผม สวัสดีครับ